ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมจะมาเล่น PES2021 นะครับ นี่มา เก็บ เงินนะครับ มาเล่นเก็บเงิน ด่าน stage สามนะ stage สุดท้ายมาครับเราได้เปิดก่อนครับ ไปครับเปิดมา เปิดมาลุยเลยครับ จับบอลอยู่ มาเปิดมา ทำไมกองหลังมันเยอะจังวะ เอ้ยเราได้นั่นน่ะ โอ้โหเกือบเกือบโอเค อุลมาดมาก เปิดขึ้นมามง แมสซี่แมสซี่ได้บอล แมสซี่คืนหลังแมสซี่ ทันไหมเนี่ย ยิง อื้อหือ เกือบ ไม่เป็นไรเอาไหม ส่งไหนวะ ส่งนี่แหละใกล้ๆแหละ เอามามา เปิดโด่งๆมง เราได้บอลเราได้บอลเราส่ง ส่งให้เมสซี่เมสซี่ ไหลอะหลุดยิงเรียบร้อยเต็มตาข่าย ดูภาพช้าอีกครั้ง ส่ง อืมเรียบร้อยครับ บอกไว้ก่อนนะผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับผมเล่นตามเพื่อนเฉยๆผมไม่รู้จักนักฟุตบอลคนไหนเลยรู้จักแต่แมสซี่คนเดียวกับโรนัลโดสองคน รู้จักอีกไม่กี่คนนะครับนักเตะ ต้องขออภัยด้วยนะ เปิดมา ส่งมา ไม่หลุดวะ ไอโก โกเปิดมา เอามาส่งยาวๆ หลุดหลุดหรือเปล่า โอ้โห ทีมฝ่ายตรงข้ามสกัดออกเมสซี่บ้าง เมสซี่คืน ไหลมา หลุดหลุดยิง อื้อหือเรียบร้อยสองศูนย์ คน ไปครับ บอลไม่มีสเต็ปครับ บอลเล่นมั่ว อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกดแล้วตัวละครไม่วิ่ง อ๋อ แป๊บนึง กดผิด เมื่อกี้กดผิดปุ่ม อ่ะ ตัวกูตัวกูเปิด ไม่เปิด ตัวกูส่งใกล้ เราแย่ง ผ่านกองหลังเราไม่ได้หรอก กองหลังเราเซียน ตั้งรับมาดี เราได้บอลส่ง วิ่ง อื้อหือ ไม่ทันฝัน ได้ได้ได้เราได้ เราเสียบบอลได้ เอ้า เราได้บอล เออ จะเปิด เปิดมา อื้อหือ มงเข้าเรียบร้อย อื้อหือ มงเข้าซะสวยเลยนะเมื่อกี้ เต็มเต็มหัว ไม่เป็นไรครับ เราแก้มือได้ เรานำอยู่ เปิดมา ส่ง วิ่งไป ส่งมา หลุด บอลหลุด วิ่งเอา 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 มา ส่งเข้ามา อื้อหือ หมดครึ่งแรกนะครับ สองหนึ่ง โอเค เรายังได้ความบอลเยอะกว่า อือหือ เอาแบบ เอาเนย์มาร์ลงมาแทนดีกว่า โอ้ เนย์มาร์ไม่อยากเล่นเลย เอา ซอนดีกว่า ดูซอน ซอน เอาซอนเนอะ เอาลงมาเล่น ไปครับ ลุยต่อ เราต้องชนะแมตช์นี้ เขาได้เป็นไฟ ครับ เราลองไล่เล่นบอลเร็วแล้ว ต่อบอลดีกันเลยกัน โดนสกัด โดนสกัด อือหือ โดนเตือน อ่า เราได้บอลมาแล้วฮะ เปิดมา ส่งมา ส่งต่อ ส่งต่อ วิ่ง วิ่งยาว วิ่งยาว ส่งคืนดีกว่า ไม่ ไม่ เอ้ย เอ้า ไม่มีคนวิ่งมาเอาบอลเรา โอ้โห ลงมา เอาบอลหลุดเท้าเมสซี่ ไม่หลุดบอกเลยยังไงก็ไม่เข้ายังไงก็ตีไม่ให้ตีเสมอ อืมมา ได้บอลละ ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เกิน ทีมเราคุมบอล ไป ครับลุย สายฟรีผมไม่เคยเติมเลยเกมนี้ ผมแค่แวะมาเล่นเอาสนุกเฉยๆ เฮ้ย เราต้องได้อย่าเข้าอย่าเข้าโอเคเราได้บอล อีกไม่กี่เกมก็จบแล้วไปส่ง ส่งมา เปิดขึ้นมา หลุดหลุดดิ้ง เรียบร้อยนิ่มๆ เข้าแบบที่เรียบร้อยนะครับเรานำเป็นสามหนึ่งต่อหนึ่ง อื้อหือ พี่เรายิงคนเดียวเลยนะ เขาคืนหลัง ส่งคืนหลังอ่าเปิดขึ้นมา เราอยู่นักกีฬาเราอยู่ เอาเปิดแรงกลับไป จะเปิดหรือเปล่าเปิดมานักกีฬาเราเหนื่อยแล้วฮะ กองเราเราเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เปิดมาเมสซี่เมสซี่ตามบอลไม่ทันเมสซี่เลย วิ่งห้าวห้าวห้าว ไม่ได้กูเรา เรียบร้อยฮะชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง ไปครับ เอาละ ดูกันกันกัน กีฬาหมดสัญญาสองคนนะ ไปต่อสัญญา บัตรต่อสัญญาแล้วไม่มีนะ ใช้เงินแก้ปัญหา เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย